Hello สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ การอ่านครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค ก็วันนี้ก็จะมีเสียงที่แปลกไปนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่สบายอยู่ <laughs> แต่ถ้าพักนานไปกว่านี้มันก็จะแบบ มันก็จะ late เกินไง เพราะว่าอันนี้คือแบบ bi weekly ก็ late มาสองวันแล้วใช่ไหม เราก็จะ late เกินก็เลยโอเคไปต่อ ธาตุไฟนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟ เป็นยังไงบ้างคะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า โอเค ห้าไม้นะคะ Temperance Queen of Pentacles นะคะ ตามด้วยสิบไม้เท้า เอ๊ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกัน แล้วมันปรับจูนกันไม่ได้สักทีอะค่ะ อืม ปรับจูนกันไม่ได้สักที ไม่สามารถในการที่จะแบบ พูดคุยหาตรงกลางให้กันได้ ความสัมพันธ์อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าอาจจะเงียบๆกันไปไม่ได้พูดคุยกัน อืม เพราะว่าเหมือนแบบ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ เวลาเราคุยกันเรื่องเดิมๆแล้วเราหาแบบทางออกร่วมกันไม่ได้สักที แต่แปลกตรงที่ความสัมพันธ์เนี้ยก็ไม่ได้ตัดกันไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่คุณสัมพันธ์ด้วย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะ ถึงแม้จะยังมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า ก็ยังอยากจะไปกับคนนี้อยู่ ก็ยังชอบคนนี้อยู่ ก็ยังสนใจคนนี้อยู่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าในช่วง episode นี้ก็จะมีการหันหน้ากลับมาคุยกันอีก นะ ก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันหรอก ถึงแม้จะมีเรื่องแบบขัดแย้งกัน อาจจะเป็นด้วยเรื่องเดิมๆด้วยซ้ำ แต่ก็ยังแบบ หันหน้ากลับมาคุยกันอยู่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงในช่วงเนี้ยตัวของคนที่เคยพยายามตาม เคยพยายามจะ take action เคยพยายามอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย คือเริ่มแบบเริ่มไม่พยายามแล้ว เริ่มอยู่เฉยๆ คนที่กลับมาพยายามอาจจะเป็นคนที่เขาเคยเย็นชาหรือเขาเคยหนี เขาเคยนิ่ง นะ แต่ว่าเขาจะมา take action ในตอนนี้นะคะ ไพ่ตัวคุณเองเป็นยังไงคะ ธาตุไฟนะคะ ในสองสัปดาห์ตรงนี้ energy ของตัวคุณเองเป็นอย่างไรบ้าง energy ของเขาคนนั้นนะคะ ของคุณเป็นยังไง ซึ่งมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาอะนะ จะแบบเป็นคนที่เหมือนมีฟอร์ม มีมาด มีอะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่แบบ ลึกๆคือเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ ตัดคุณไม่ขาด ก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่ดี ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่ว่าในช่วงเนี้ยไม่อยากจะ take action อะไรแล้วคุณปล่อย คืออยากทำอะไรทำเลยนะคะ คือแล้วแต่เลยแบบไม่อยากตามแล้ว แต่เขาอะมีความรู้สึกว่า เออ ยังไงก็ถ้าคุณไม่ตามเขาก็กลับมาอยู่แล้วแหละ เหมือนเวลามีปัญหาอะไรเขาก็ไม่ได้คิดจะไปไหนไกลหรอก ก็วนเวียนอยู่แถวเนี้ยแหละ เพราะว่าลึกๆเขาก็รู้ว่าตัวเองก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนกัน อืม บรรยากาศความสัมพันธ์มันเหมือนแบบมีความตึงๆกันอยู่ มีความงอนๆกันอยู่ เขาก็ดูพยายามในการที่จะเข้าหาคุณนะ แต่ดูเหมือนคุณก็ดูนิ่ง ดูไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจ เออ แบบรู้สึกเบื่ออะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องมาพูดเรื่องเดิมๆ ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ แล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้สักที เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ อืม เขารู้สึกว่ามีความผูกพันบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่เขารู้สึกว่ามันอธิบายไม่ได้อะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพิเศษกับเขานะ สำหรับเขาคุณค่อนข้างที่จะพิเศษ แล้วก็เขาไม่ค่อยรู้สึกแบบนี้กับใคร ก็เลยอยากที่จะเหมือนยังยัง keep connection นี้ไว้อยู่ แต่ถามว่าเขาอยาก take action อะไรมากไหม เซตว่าก็ไม่ คนคนนี้ต้องการอิสระในชีวิตค่อนข้างที่จะมาก ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณน่ะควรจะเอายังไงต่อดี ถึงแม้เขาจะกลับมาพูดคุย แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณควรจะกลับไปพูดคุยกับเขาไหม คือคุณไม่อยากเจออะไรเดิมๆแล้ว คุณไม่อยากจะมีปัญหาในเรื่องเดิมแล้ว อืม Energy หลักๆเลยของสองสัปดาห์ตรงนี้คือคนที่เขาเคยแบบ เคยอีโก้เยอะๆ เคยตึงไปอ่ะ เขาก็ดูมีเกณฑ์จะมาง้อนะ มาง้อมาคุย อะไรเงี้ย ดูเหมือนกับว่าก็พยายามในการที่จะดึงคุณเอาไว้อยู่ ไม่ได้อยากให้คุณเดินออกไปถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะแบบแสดงออกว่า เออ คุณอยากจบแล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่า มันก็ยังไปกันต่อได้อยู่นี่ อะไรเงี้ย มันก็ยังพอมีทางนะ ไม่ได้อยากที่จะให้คุณแบบจากไป ถ้ามองในส่วน outcome คิดว่าความผูกพันในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่สุขทุกข์มันเท่ากันเลยไหมอะ สิบเหรียญ กับสิบดาบ สุขทุกข์เท่ากัน เวลาสุขก็สุขแหละ อยู่ด้วยกันเนี่ยก็สุข แต่ความทุกข์เนี่ยมันก็มี มันแสนสาหัสเท่ากัน สุขมากทุกข์มากเลยนะ ความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้เขาจะกลับมาในกรณีที่เราเองก็สงสัยว่ากลับมาง้อแล้วไงต่อ ก็ไม่แล้วไง เพราะว่าเขาเองอยากที่จะคุยกับเราเฉยๆ อยากที่จะ keep connection นี้ไว้ ปัญหาเดิมๆจะยังคงมีอยู่ เพราะงั้นการกลับมาคุยอาจจะยังไม่ใช่การแก้ไขปัญหา บางครั้งบางทีการแก้ไขปัญหาคือการที่ เขาเนี่ยอาจจะต้องตัดอิสระอิสรภาพบางอย่างที่ตัวเองต้องการลง ซึ่งเขาไม่พร้อมปรับนะคะ ตอนนี้คือตัวเขาเองอยากที่จะแค่ว่าโอเคกลับมาพูดคุยกับคุณ แล้วก็ยังคีปคุณเอาไว้ อยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังดำเนินต่อไป เขาเองไม่พร้อมในการที่จะเสียคุณไป นะคะ ทุกครั้งที่เหมือนตัวคุณหายไป เขาเองก็ค่อนข้างที่จะโหยหาคุณ มีความคิดถึงคุณค่อนข้างที่จะมาก พอคุณไม่คุยด้วยบางคนก็คิดถึงมาก บางคนแบบ คิดถึงมากจนแบบ จนร้องไห้เลยในตอนคืนก็มี แต่ อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่เป็นตัวเองค่อนข้างที่จะมาก และต้องการอิสรภาพค่อนข้างที่จะมากในชีวิต เพราะฉะนั้น นี่อาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่ของความสัมพันธ์นี้ ก็ อาจจะต้องยอมรับสำหรับคนที่อยากไปต่อนะคะ อาจจะต้องยอมรับว่าการให้และได้รับในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เท่ากันจริงๆ คุณให้ใจเขาไปคุณอาจจะไม่ได้ได้ใจเขากลับมาเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม คุณเห็นอยู่แล้วว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะนี้นะไพ่บอกคุณรู้อยู่แล้วว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าตัวคุณเอง เลือกที่จะเดินกลับไปทางเดิม เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนที่ ธาตุไฟเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรในความสัมพันธ์ คุณค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองมากๆนะคะ การกลับมาของเขาในครั้งนี้จะมีผลกับคุณหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณตื่นรู้หรือยังว่าตัวคุณเองต้องการอะไร นะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ